ป้าดูนะ
ครับสวัสดีครับพบกับผมลุงน้อยชาวไร่ครับ แล้ววันนี้พามาดูชุดขุดมันอีกชุดหนึ่งครับ ป๋าออยบึงกอกเพื่อนเนี่ย ลุงน้อยเคยถ่ายไปทีนะชุดนี้เพื่อนตอนนั้นเขียนอยู่คันเดียวเนาะ เขียนอยู่แถว หลังตลาดเนาะ วันนี้มาสี่คันเพื่อนน่ะ ชุดออยนะออยบึงกอกนะเพื่อนน่ะ
เดี๋ยวคืนนี้จะให้ไปเดี๋ยววันนี้จะให้ไป
กำลังขึ้นเลยเพื่อนเนี่ยมันหัวใหญ่นะ
ปาดน้ำตาไปอะป๋า
เนี่ย มันหัวเบลอเบลอเลย
เราต้องมาแบกให้อีกไอ้โบสดูดิ
เพื่อนในเครื่องเป็นเครื่อง RT นะ RT 105เพื่อนทอสวยๆนะ สติ๊กเกอร์เขียนว่า not ทอซิงนะ not วิทยวัฒน์
เสร็จอยู่
งานยิงทรายเพื่อนน่ะ แต่ท่อไม่ใช่เพื่อน ท่อเป็นของค่ายนี้นะเพื่อน เรื่องนี้จะเป็นหน้าสี่ครึ่งนะ นี่นะเพื่อนกระทะล้อ ต้นสาลี่คันนี้นะเป็นเพลา6 ล้อเพลาใหญ่ๆนะเนี่ย
ก็นั่นแน่เขาจะจอดข้าวโพด พี่จิม
หมดแรงแล้วโอ้โหตาย อย่างนี้เหลือสองสามคนแล้วสองคนแล้ว
อีบนนู่นยัง ทีหลังยังหัวยังเล็ก พวกขุดละล่ะ
นี่เพื่อนหัวกระตกหัวตกใหญ่ๆ
อันนี้ปลูกก่อน
อันนี้เบรกน้ำมันนั่นเพื่อนเนี่ย เพื่อนคันนี้ก็เป็น RT นะ104เพื่อนเนี่ยคันนี้ นะกำลังเลื่อน โค้งเดี๋ยวไปดูใกล้นั้นเพื่อนนะโค้งอะ หอบไปจังเพื่อน อะไรสวยๆนะคันนู้นอ่ะ
กะเพราได้ปลูกบ้างไหมเนี่ย ขุดได้มั่งกะเพราอ่ะ
เพื่อหลายไร่นะแปลงเนี้ย
นี่ขุดเลยมันกำลังลงเนี่ย
นี่นะ แต่รอยเข็นไปมั่งแล้วเพื่อนเนี่ย ช่วงนี้ลุงน้อยก็กำลังเก็บพริกนะ อันนี้ก็ละจากพริกมาแล้วก็
เสียเติ้ลไม่มาต้องเร่ง วุฒโชว์เสียเติ้ลทั้งหน่อยใช่ไหม ของจริงมันอย่างนี้เนาะ
เพื่อนต่อเพาะเลย รถคันนี้เป็นรถหัวหน้าชุดนะเพื่อนเนี่ย ชุดของออยบึงกอกเพื่อนเนี่ย ทีมงานเนี่ยนะ เพื่อนคันนี้เป็น RT 104นะเพื่อน เห็นนะ โค้งน่าจะเป็นสยามแท็กเตอร์เพื่อนเนี่ย แต่ทีเพื่อนแต่ทีขยับ ท่อสวยๆนะเพื่อนเนี่ย อันนี้ก็ RT นะเพื่อนเนี่ย เนี่ยหอบเพาะๆเลยเพื่อน
ลงไปเลยนะลืมน้าในแก่ห้าว
เมื่อสาลี่คันนี้สวยๆนะ ใหม่กิ๊กเลย เพื่อนเดี๋ยวดูเบรกนะ เหมือนเบรกเหมือนเบรกระฆังเป็นผ้าเบรกเหมือนของลุงน้อยเพื่อนนะ ใหม่กิ๊กเลยนะสาลี่นี่ขอใหญ่เลยหัวโตกนะ เลยเลย ลูกเตะเดียวเพื่อนเนี่ย ลงร้านไหนเนี่ย
แต่เร่งครับ
อ๋อ ราคาเป็นไงอะตอนเนี้ย
แป้งมัน23 24มันได้2,300
เราขึ้นเพื่อนนะ เอาคืนนี้ไว้เพื่อนน่ะโยนขึ้นนะก็เคาะเพื่อนน่ะ เดี๋ยวก็เต็มนั่นเพื่อนน่ะ ก็นานี้เต็มก็เลี้ยว นานี้หมดเพื่อน เลี้ยวกลับแล้วก็คงจะออก ลงลานกลางทุ่งเพื่อนเนี่ยลงแปะเล้งนะ เพื่อนเดี๋ยวเดินไปพาไปดูอีกคันนะ แต่ทีนเพื่อนคันเนี้ย โอ้เผาหลังนะเป็น6 ล้อเพื่อน แน่นอนเลยเผา หลังนะแน่นอนเลยนะ เพื่อนเผางี้ดีกว่า ดีก็เผาลอยนะเพื่อนเผาเงี้ยบรรทุกได้มากกว่าทนกว่าเพื่อน แต่ก็ราคาเขาก็จะแพงกว่านะ ก็ที105เพื่อนอันนี้ ท่อสวยๆเลยนะท่อ นั่นเพื่อนท่อ เพื่อนข้างในเอาคุมข้างในยังเป็นของเก่านะ โค้งก็ทิ้งเพื่อนสองลูกเตะคันนี้ ซูเปอร์ KS นะ ตลอดครับคันนี้ ของต่อให้ดีสวยแน่เพื่อน ตรงนี้สวยมากเลยนะอย่างนั้นเพื่อน ของค่ายนะตรงนี้สวยฮะ คันนี้เป็นเบรกน้ำมันเพื่อน เบรกน้ำมันแน่นอนอยู่ดีเบรกสั่งได้ ฟรีนะเพื่อน เริ่มหนักแล้วเริ่มฟรีแล้ว
โดนเขาแล้วสายเขียว สายเขียวโดนเขาแล้ว
ต้องใช้รถไถดันเพื่อนนะ รีใหม่กิ๊กนะสวยๆเลย ต่อได้สวยเลยเพื่อน ดีเพื่อนต่อเงี้ยกว้าง แล้วไปดูกันอีกคันนะ คันนู้นเลยข้างหน้าริม คันนี้เป็น RT 140นี่นะ RT 140
บอกให้ ใส่เสื้อ
ตัวนี้น่าจะเป็นริมนะเพื่อนเนี่ย ใช่ป่ะไม่รู้นะ โครงรถนี่ของอะไรครับเนี่ย
ริมครับ
เพื่อนนี่โครงรถริมนะ สองลูกเตะเพื่อนเนี่ย นี่สาลี่ นี่คือรถดันเพื่อนขยับไม่ได้นะ นี่นะเพื่อนท่อเป็นท่อของ เหมือนของยันมานะเพื่อนเนี่ย
เห็นมากครับ
ท่อยันมานะเพื่อนเดี๋ยวฟังเสียงกัน ให้สวยนะท่อ ของยันมาเสียงเพราะเพื่อน หงายลงเพื่อนเนี่ย นี่เจ้าของรถชื่ออะไรครับเนี่ย
ชื่อกรครับ
นี่เจ้าของรถชื่อกรนะเพื่อนคันนี้ มันโคนสวยๆเนี่ยเพื่อน นี่นะ ขอพ่อเลยเพื่อนเสียงท่อนะ เสียงท่อดังเพราะๆเลย ครับวันนี้มีแต่คูโบต้านะเพื่อน มี155อยู่2คันนะ แล้วก็104 2คันเพื่อนมีคูโบต้ากันเนี่ย วันนี้ก็ขุดอยู่ที่ บ้านบึงกอกเพื่อน เนี่ยนั่นเพื่อนเขาอะเขาบึงกอก นู้นนะเห็นเขา ต้องดันนะเพื่อน ครับวิดีโอชุดนี้ก็จะขอจบไว้เพียงเท่านี้ฝากกดไลค์กดติดตามให้ลุงน้อยชาวไร่ด้วยครับครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้สวัสดีครับ